สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็เห็นผมมาด้อมๆมองๆอยู่แถว พุทราครับวันนี้จะมีนอกเรื่องเกี่ยวกับพุทราบ้างเพราะว่าช่วงนี้พุทรากำลังมาแรงพอดีผมมาดูใบ นะครับ มันมีแปลกๆอยู่บนใบก็วันนี้พอดีมันพบ ไอ้ลายแดงแต่ว่าก็ไอ้เรื่องของการกำจัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้จะพามา ชมชิมนะครับ สำหรับพุทราที่ หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ เอาไปปลูกกันนะครับจริงๆของผมเนี่ยนำเข้าต้นแม่มามีอยู่สองเบอร์ครับคือเบอร์สิบสอง นะครับกับเบอร์สิบเอ็ดวันนี้พอดีมันมีแก่แล้วเราก็เก็บลูกไว้เพื่อที่จะมาทำคลิป ให้ได้ดูกันว่าแต่ละตัวแต่ละเบอร์นะครับมันต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ตรงต้นพุทราที่มันเป็นต้นแม่เลยเพราะว่าต้นนี้จะตัดยอดเอาไปเสียบบ่อยมากต้นมันก็เลยไม่โตนะครับส่วนต้นแม่ที่เป็นอยู่หลังสวนเนี่ยไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไปเข้าไปถ่ายเพราะว่า ช่วงช่วงเย็นเนี้ยก็ติดภารกิจที่ต้องแพ็คต้นไม้กันก็เลยมาทำคลิปเพื่อที่อ่าตรงเนี้ยมันมีของอยู่นะครับเราก็เลยว่าเอาของมาเทียบกันแล้วก็ให้ดูกันนะครับเป็น เรียกว่าเป็นประเด็นแชร์นะครับวันนี้ประสบการณ์ไม่เกี่ยวกับประสบการณ์ที่จะเอามาให้ ให้ให้ความรู้หรืออะไรแค่วันนี้เราจะมาดูกันว่าพุทราเบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์สิบสองเนี่ยเวลาเราเราซื้อมาปลูกนะครับลักษณะทางพันธุกะทางกายภาพนะครับทางผลใบนะครับมันมีการพิจารณาอย่างไร ต้นที่ผมยืนอยู่จะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับเป็นเบอร์สิบเอ็ดที่จะลูกคล้ายๆพุทราเขาเรียกพุทรานมสดบ้านเรานะครับแต่ว่าตัวนี้เองผมล้างรากเข้ามานะครับ เป็นต้นตอล้างรากที่มาจากไต้หวันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ แล้วก็ ตัวนี้เองเนี่ยได้มาสองเบอร์ก็คือเบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์สิบสองส่วนเบอร์สิบสองเนี่ยผมขยายขายอยู่เบอร์สิบเอ็ดไม่ได้ขยายนะครับจะเอาไว้ปลูกเองแต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะทักถามผมมาได้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันมันมีลูกที่ผมเก็บไว้แล้วมัน คือ รอจะถ่ายนะครับจน จนมันแก่จัดมันเน่าไปแล้วอะ จริงๆลูกนี้สวยมากเลยนะ นี่ อันนี้คือเบอร์สิบเอ็ดแต่ว่า ผมรอนานไปหน่อยนะครับมันก็เลยเป็นเป็นแบบนี้อันนี้เดี๋ยวจะมาชิมลูกอีกลูกหนึ่งที่มันแก่ ด้วยที่ว่าพุทราต้นนี้มันเป็นต้นแม่เนาะเรากิบ เรากิบลูกเอ่อขออภัยครับกิบยอดไปนะครับแล้วทำให้ต้นมันเตี้ยพอต้นเตี้ยผมก็อยากจะไว้ผลเพื่อที่จะเอามาทำรีวิวอ่ะ ไก่มันกระโดดจิกผมก็เลยยกมันขึ้นมาข้างบนนะครับมันก็เลยเหลือที่จริงมันเยอะ แก่เนี่ยมีเยอะนะครับทีนี้ผมจะแกะให้ดูก่อน พุทราของผมปลูก แบบที่โล่งครับแล้วก็ใช้เป็นแบบห่อห่อผลเอาแต่ว่าที่ เราจะพบกันบ่อยในช่วงหน้าแล้งก็คือไอ้พวกลายแดงพวกนี้มันจะมาลงเนี่ยครับจะเป็นตัวลายแดงเดินอยู่ ใบมันจะเกิดลายๆขึ้นมาที่ที่ใบพุทราครับเนี่ย การป้องกันรักษาก็ ก็เคยลงไว้แล้วแต่ว่าวันนี้นี่นี่พามาดูครับอันนี้คือพุทราเบอร์สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูใบเขาจะใหญ่มากจะเป็นแบบนี้ พอดีไม่ได้ไปเด็ดใบเบอร์สิบสองมาฮะ ตัวนี้ก็จะมีผลผลิตให้ทั้งปีเลยเนี่ยครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์สิบสองมาเทียบอันนี้ให้ดูใบเนาะ ดูใบก่อนเบอร์สิบสองอยู่ในกระเป๋าผม เพราะว่าไปเก็บมารอถ่ายจน อันนี้แหละฮะนี่คือเบอร์สิบสองเป็นพุทราน้ำอ้อยครับ แก่พอกันก็หลังสวนครับส่วนใหญ่มีคนถามมาว่าทำผลขายไหมตอบในวิดีโอนี้เลยว่าทำแต่กิ่งครับเพราะว่า มันไม่มีโอกาสที่จะได้หายใจครับทำแต่กิ่งตัวนี้ก็ห่อแรปไว้นะครับ อันนี้คือพุทรากาดเจ้านะครับพุทราน้ำอ้อยเบอร์สิบสองตัวนี้พุทราเบอร์สิบเอ็ดน้ำอ้อยเหมือนกันครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะใช้เครื่องวัดนะครับโดยที่เราไม่อยากจะแบบเอ้ยคำคุยเยอะว่าเออมันมันหวานมันกรอบอะไรเดี๋ยวผ่าให้ดูครับแล้วก็เอาไปใส่เครื่องวัดเลยว่า เนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ โอ้ นี่นี่ กรอบมากๆ เนี่ยนี่ครับอันนี้คือเบอร์สิบเอ็ด พอดีผมจะ ผมจะเอาน้ำหวานมันแต่ว่าผมจะให้ตากล้องเขาไปชิมก่อน พอดีผิวไม่สวยครับเดี๋ยวผมขอปอกผิวออกก่อน ผิวมันโดนเพี้ยลงก่อนห่อครับมันก็เลยไม่สวย ตัวนี้จะให้ตากล้องลองชิมแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องลอง บอกรสชาติครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าตากล้องเนี่ยก็เพิ่งมาเห็นลูกมันผมซ่อนไว้ ซ่อนทั้งไก่ซ่อนทั้งคนอ่ะ อันนี้คือเนื้อครับ ให้ลองดูเนื้อก่อนแล้วก็ตากล้องกินแล้วอธิบายรสชาติก่อนที่ผม จะเอาเครื่องวัดบิกขึ้นมาวัดครับเดี๋ยวเราจะวัดความหวานเบอร์สิบเอ็ดไปก่อนเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยไม่มีนะครับไม่ได้ทำขาย เป็นไงครับกรอบ สุดยอดเลย
กรอบหวานค่ะ
นะ คราวนี้ เราจะใช้ พูดเนี่ยมันอธิบายยากครับใช้เครื่องเลยเรา อย่างของผมมันเป็นเกษตรที่ เน้นใช้เทคโนโลยีครับบวกประสบการณ์ เราต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
อืมอร่อยนะคะเคยกินเหมือนกัน
อร่อยไหม แน่ลูกแรกช้ากว่าไก่ครับ เพราะว่าไก่มันขโมยมันรู้ มาจิกกินของเราอ่ะน่าประมาณแค่นี้น่าจะวัดได้ อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้เห็น เดี๋ยวกล้องมันจะกลับ อันนี้คือเบอร์สิบเอ็ดนะครับวัดเบอร์สิบเอ็ดให้ดูเป็นไง อันนี้คือเบอร์สิบเอ็ดหวานจริงตามที่ตากล้องบอก
สิบแปดจุดห้า
สิบแปดจุดห้า บิกครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาเบอร์สิบเอ็ดทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะเช็ดเครื่องแล้วก็ อันนี้ให้ตากล้องจับดูให้ดูเนื้อในก่อนช่วงที่ผมล้างเครื่อง ดูเนื้อมันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำเปล่าล้างเครื่องก่อน เพื่อทำการ reset ครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการ สวยครับลูกสวยแล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าปลูกผมปลูกแทบไม่ได้ดูแลเลยดูที่โคนปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ด้วยหวานเองแล้วใบ ใบบอกเลยอันนี้คือใบมันใบของไอ ตัวของพุทราเบอร์สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ ผมจำถ้าจำ ถ้าจำผิด อาจจะต้องขออภัยมันอ่านว่าเจินอ้ายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผม reset ครับอันนี้ zero ก่อน zero เนาะศูนย์ศูนย์ละ นะผมปิดเครื่องมาก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไอ้ตัวเนี้ยลูกเนี้ยมันเก็บไว้จะบอกว่ามันจะเหมือนแอปเปิลเขียวครับลูกเขาเนี่ยจะใหญ่ได้ประมาณสักสองขีดกว่าๆทีนี้เนี่ยเก็บไว้นานแล้วความกรอบมันอาจจะหายไปนะครับแต่ว่า ไม่ต้องกลัวเรื่องของความหวานความหวานเนี่ยจะยังหลงเหลืออยู่ที่อยู่ อันนี้อ่ะเทียบ เนาะเทียบเนื้อ พอดีอันนี้มันสดจากต้นไงตัวนี้ก็ไปเด็ดมาแล้วเก็บมาเพื่อที่จะเอารอไว้เทียบลูกนี้แก่เนาะเพราะว่าที่ผมทำให้ดูก็คือว่าอีกลูกหนึ่งมันเน่าแล้วรอที่เราจะมาทำ วิดีโอตรงนี้ก็คือว่าพอดีตากล้องเพิ่งจะหยุดครับ เนื้อจะคล้ายกันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวให้ตากล้องอธิบายดีกว่าว่า พุทราน้ำอ้อยที่ทางสวนเราทำจำหน่ายเนี่ย กับ น้ำอ้อยเบอร์สิบสองครับต้องบอกอย่างนี้น้ำอ้อยทั้งคู่ครับแต่ว่าตัวนี้คือเบอร์สิบสองตัวนี้คือเบอร์สิบเอ็ดลูกยาวอ่ะ นี่คือเนื้อเขานะครับแล้วก็ให้ตากล้องลองชิมช่วงที่ผม กำลัง เอา น้ำหวานจาก เป็นไงครับ หวานตัวนี้ก็หวานเหมือนกันจะอร่อยมีกลิ่นน้ำอ้อย ลูกกลมสวย ตัวนี้ที่ได้ชิมกันน่าจะได้ชิมกัน เก็บมาให้ตากล้องชิมไปแล้วรอบนึง ปึ๊บ อันนี้คือน้ำอ้อยเบอร์สิบสองครับ ถ้าเทียบกันคือตัวนี้มันมันด้วยที่ว่ามันเก็บเอาไว้รอถ่ายประมาณสัก ห้าวันนะครับ เก็บไว้รอตัวนี้แก่ครับแล้วก็ไม่ได้แช่เย็นนะผมผมแวะเอาแรปแรปไว้ ใบคล้ายกันครับใบคล้ายกันไม่ต่างกันมากแต่ว่าทรงผล เวลาคนจะเวลาสมาชิกนะครับจะไปซื้อเนี่ยต้องถามเขาว่าเบอร์สิบเอ็ดหรือเบอร์สิบสองนะครับเบอร์สิบเอ็ดก็คือตัวนี้นะครับ ลูกจะใหญ่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เบอร์สิบสองจะเหมือนแอปเปิลนะครับ ขั้วขั้วก็จะต่างกันครับเพราะว่าเบอร์สิบสองเนี่ยขั้ว จะมีขอบรอบเป็นสีดำๆนะครับจุกเขาจะหดลงไปไม่ลึกมากแต่ว่าเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยจะลึกลงไปนะครับ นะครับ อันนี้คือ ที่เราวัดกันนะครับเทียบกันก็ประมาณนี้ครับเอามาฝากเอามาแชร์กันเผื่อ ทุกท่านที่ว่ากำลังสนใจในการปลูกพุทราก็เอาไว้พิจารณาเป็นข้อมูลครับว่าในท้องตลาดเราเนี่ยมีพุทราเบอร์อะไรนะครับมาจากไต้หวันนะครับที่เอามาปลูกในไทยเนี่ยมันมีหลายเบอร์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะมีเบอร์สิบเอ็ดนะครับเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเบอร์สิบเข้ามาพร้อมกับเบอร์สิบสองครับแล้วก็ตอนนี้มีพุทรา หิมะขาวเบอร์สิบสามที่กำลังช่วงนี้เห็นกำลังเป็นฮอตฮิตแล้วก็มีสมาชิกหลายท่านมาถามหาผมต้องบอกอย่างนี้ครับรอให้มันติดผลในไทยแล้วเทียบผลเนี่ยให้มันเหมือนกับต้นฉบับเขาก่อนนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยเขาเรียกว่าเราใจเย็นแล้วเราค่อยซื้อไปครับถ้าเกิดรีบร้อนไปคว้าเอาสายพันธุ์ที่แบบ เออถูกถูกหลอกมาเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าต้นทางคนที่ทำขายก็ไปถูกอีกที่หนึ่งที่เอานำเข้ามาหลอกมาเหมือนกันเพราะว่า ต้องบอกว่าวงการต้นไม้เวลาจะเอาจากต่างประเทศมาต้องเซียนนะครับเซียนหมายถึงตรงนี้ก็คือว่าอย่างของผมเนี่ยเชื่อใจได้เพราะว่าพี่เขาไปไต้หวันมาไปชิมมาแล้วไปถ่ายรูปมาแล้วแล้วก็ ต้นที่เขาไปชิมนี่คือสวนเนี่ยเป็นคนส่งให้พี่เขามาแล้วมาอยู่กับผมเนี่ยแบ่งกัน คือกิ่งสดแบ่งกันมาเสียบเนี่ยมีไม่กี่ท่านที่ได้มาก็คือ ชิมแล้วถึงทำกิ่งนะครับแล้วก็รอติดผลในไทยแล้วก็ทำออกขายจะเห็นได้ว่าหลายตัวที่ผมลงเพื่อให้เป็น เอ่อเขาเรียกว่า การันตีว่าเอ้ยมันติดผลในไทยแล้วแล้วเราถึงทำผลออกมาขายนะครับเอ้ยขออภัยครับทำกิ่งผลเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงต้นนะครับแล้วก็จะลองผลิตผลสดดูนะครับเพื่อที่จะลองทำเป็นพุทราที่เป็นเป็นพุทราทานสดออกมาบ้างครับก็ รอติดตามกันได้ครับเพราะว่าช่วงนี้เราจะมีเวลาในการให้เวลากับต้นไม้เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมต้องขอ เอ่อจบการรีวิวประมาณนี้ครับเพราะว่าเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นน้ำตาลเหนียวหนึบติด ติดที่นิ้วแล้วครับจะบอกว่าถ้ามันไม่หวานจริงเนี่ยเนี่ย ไม่ติดแน่นอนนะครับเพราะว่าตากล้องเริ่มเล็งเบอร์สิบเอ็ดผมแล้วอยากจะชิมอีกนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่ที่เข้ามา ติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนต้องย้ำว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าพามาดูลักษณะทาง พันธุกรรมของอ่า พุทราต่างประเทศนะครับเพื่อที่เอ้ยเปิดโลกทัศน์ที่ว่าเอ้ยมันมีพุทราขายมันมีกี่เบอร์อะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่าน ไว้ณตรงนี้ครับก็โอกาสหน้าที่เราจะมาทำรีวิวหลายๆสายพันธุ์เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยเดี๋ยวผมจะทำมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงฝรั่ง พุทราหรือว่าสายพันธุ์นำเข้าอื่นๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ม